ช่วงนี้มีการขายพันธบัตรออมทรัพย์ของรัฐบาลอยู่สองรุ่น รุ่นแรกนี่ก็คือรุ่น ที่เรียกว่ารุ่นก้าวไปด้วยกัน เป็นพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษระยะเวลาเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ
ผลตอบแทนหน้าตั๋วหรือว่าอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ได้จาก ธนาคารพาณิชย์ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย พันธบัตรออมทรัพย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งรัฐบาล ร่วมกับธนาคาร กรุงไทย
ค่ะ
เปิดการซื้อขาย เปิดให้ซื้อพันธบัตรในตลาดแรกผ่านแอปพลิเคชัน Wallet สบมซึ่ง
อ๋อ Wallet สบมอ๋อค่ะ
Wallet สบมเนี่ยจะอยู่ใน ส่วนที่เป็นแอปเป๋าตังพันธบัตรรุ่นก้าวไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นพันธบัตร ที่ คนซื้อเนี่ยไม่ไม่ได้ใบพันธบัตรตัวจริงนะจะเป็นระบบ ไม่มีไร้ตราสารหรือว่า
ค่ะ
skipless โดยหลักฐานที่จะได้หลังจากการซื้อเนี่ยธนาคารก็จะให้มีให้สมุด
เป็นพาสบุ๊กเล่มหนึ่ง
เป็นพาสบุ๊กเล่มหนึ่งนะฮะหรือเป็นสมุดพันธบัตรนะฮะแต่ไว้บันทึกพันธบัตรที่เรา เราซื้อจากธนาคารนั้นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นเขาบอกว่า สองวันทำการก็เข้าไปอัปเดตได้ละอีกการหนึ่งก็ไอ้ที่ผ่านแอปพลิเคชัน Wallet สบมเนี่ยอันนี้จะขั้นตอนมันก็จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่าแล้วก็มันเป็นยังเป็นระบบปิดอยู่
ค่ะ
อันนี้คงไม่ไม่อยากกล่าวในรายละเอียด สามารถว่าขายได้ไหมขายได้แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขพันธบัตรพันธบัตรออมทรัพย์ที่ออกมาครั้งแรก
ค่ะ ที่ว่าต้องหกเดือน
ที่จะต้องถืออย่างน้อยหกเดือน
ค่ะ
นับจากวันที่ซื้อในตลาดแรกถ้าเราถือครบหกเดือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำพันธบัตรตัวนี้ไปขายได้ถ้าดูแล้ว พันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยมัน มันอาจจะมีกำไรส่วนที่เป็น capital gain ซึ่งถามว่านักลงทุนจะรู้ได้ไงว่ามันมี capital gain นะครับ
นั่นสิ
อันนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันนะฮะอย่างของ WealthMagik เนี่ย เราก็ที่จะสามารถที่จะ ใส่ตัวพันธบัตรเนี่ย เข้าไปใน ฟังก์ชันที่เรียกว่า consolidate portfolio ได้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง WealthMagik ก็จะ มีการ mark to market ให้ซึ่งเราก็เวลาถ้าเราเปิดเข้าไปดูใน consolidate portfolio ของเราเนี่ยที่มีพันธบัตร รัฐบาลอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็จะพอพอที่จะรู้ว่าพันธบัตรตัวนั้นมีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็น จุดที่ที่จะบอกว่า มัน
เราจะรู้
เราจะรู้ตัวเลขว่าเราจะขายได้ขายได้เท่าไหร่เป็น
ตัวเลข
indication นะฮะก็จริงขายจริงอาจจะไม่ได้ตามนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าไปขายให้ใครนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ขายอย่างไรเนี่ยมันก็มีช่องทางอยู่ สองสามช่องทางนะฮะ อันแรกก็คือขายให้กับธนาคารคนที่เป็นเจ้าของพาสบุ๊กตัวนั้นแหละอันนั้นคือวิธีที่สะดวกที่สุดนะครับ
และการตั้งราคาล่ะคะ
อันนั้นธนาคารนั้นเป็นคนตั้งราคาซึ่ง
เขาเป็นคนจัดการอ๋อค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นราคาตลาดอันที่สองก็คือขายให้สถาบันการเงินอื่น เช่นบริษัทหลักทรัพย์นะฮะแต่อันนี้จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก
อืม
แล้วก็มีค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงานนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนอันที่สามก็คือที่เราสามารถขายได้ก็คือถ้าเรามีเพื่อน หรือมีคนที่รู้จักนะฮะ ที่ถือ สมุดพันธบัตรออมทรัพย์
แบบเดียวกัน
อยู่เนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถตกลงซื้อขายกันได้
ค่ะ
แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไป
ดำเนินการ
ไปไปดำเนินการที่ธนาคาร
ที่เราถือ
ใช่ครับ
อืม
คือในแง่ของผลตอบแทนการลงทุนตรงพันธบัตรออมทรัพย์เนี่ย ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่า
ค่ะ
อย่างอย่างที่เรียนไปก็คือโดยปกติพันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยรัฐบาลจะให้แรงจูงใจให้ประชาชนเกิดการออมแล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นผลตอบแทนของ พันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยโดยปกติเนี่ยก็จะสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาล
ค่ะ
สำหรับระยะเวลาที่ที่ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะฮะอันนั้นอันแรกอันที่สองก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ของ ที่ต้องพิจารณาก็คือจะลงทุนอันไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการสภาพคล่องแค่ไหนนะฮะถ้าหากว่าต้องการสภาพคล่องแบบ
อืม
ฉับพลันทันด่วนตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็แนะนำให้ไปลงทุนในกองทุนรวม เพราะว่าสามารถซื้อขายได้ทุกวันนะครับแต่พันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยมันจะมีโปรเซสในการ ซื้อขายนะฮะซึ่งก็ต้องทำกับธนาคารนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้นี่ในแง่ของสภาพคล่องก็จะต่างกันอันนี้คงเป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณานะครับ
อืม
การลงทุน ในหุ้นกู้โดยตรงเนี่ย มันก็จะมี มัน มันจะมีปัจจัยที่ต้องพิจารณาคือในเรื่องของความเสี่ยงด้านทางด้านเครดิตโดยปกติเนี่ยถ้าลงทุนโดยเฉพาะ หุ้นกู้ที่เป็นเรียกว่า in ระดับที่ลงทุนได้หรือว่า investment grade
ค่ะ
นะฮะก็คงต้องไปเทียบกับกองทุนที่ เป็นกองทุนตราสารหนี้ลงทุนใน พวกระดับ investment grade ด้วยเหมือนกันอันนั้นจะเทียบกันได้
อืม ค่ะ
ข้อดี ข้อดีของการลงทุนใน ใน กองทุนตราสารหนี้หุ้นกู้เอกชนเนี่ย ก็คือหนึ่งมีการกระจายความเสี่ยงทางด้าน
ค่ะ
ทางด้าน เครดิตนะฮะ อันที่สองก็คือเงินไม่เยอะก็ลงทุนได้นะครั่บ
ใช
อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อดี แต่ว่าข้อเสียมันก็คือเราอาจจะต้องเสียค่าบริหารจัดการของกองกองทุนรวม
อ๋อค่าบริหารจัดการ
หรือก็ management fee นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละกองทุนเนี่ยจัดเก็บเท่าไหร่นะอันนั้นก็จะเป็นส่วน
ค่ะ
ข้อเสีย การลงทุนหุ้นกู้โดยตรง อันนี้เราก็จะต้องซื้อเป็นตัวตัวนะฮะซึ่งมันก็อาจจะหาซื้อได้ค่อนข้างลำบากนิดนึง
ใช่
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หุ้นกู้ ก็จะขายให้กับสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายใหญ่
กว่าจะมาถึงนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเนี่ยก็
ก็ ก็
ยากนิดนึง
ก็ยากนิดนึงนะครับ อันนั้นอันนี้เป็นข้อข้อได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ว่าการลงทุนหุ้นกู้เป็นตัวเนี่ยก็คืออันนี้เรารับความเสี่ยงทางด้าน เครดิตของหุ้นกู้ตัวนั้นไปตรงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีการกระจายความเสี่ยง นะครับ